คณะกรรมการคาทอลิกเพื่อการพัฒนาสังคมแผนกสตรี สังฆมณฑลอุดรธานี ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน ในเขตปกครองของสังฆมณฑลอุดรธานี ครอบคลุมพื้นที่ หก จังหวัด อุดรธานี ขอนแก่น หนองคาย หนองบัวลำภู เลย และบึงกาฬ โดยทุกปีจะมีการจัดกิจกรรม ออกรณรงค์เพื่อให้ความรู้กับสตรี เด็กและเยาวชน ในเรื่องสิทธิบทบาทหน้าที่ หนุนเสริมจิตใจ และเพิ่มความรู้ ทักษะ รวมทั้งให้ข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาวะทางเพศ เรื่องเอดส์ หรือปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ รวมถึงสภาพปัญหาต่างๆ ที่เป็นอยู่ในสังคมไทย เพื่อให้สตรีได้เป็นส่วนหนึ่งในสังคม และได้มีบทบาทในการช่วยเหลือ หาแนวทางในการป้องกันปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก เยาวชนสตรี และผู้ด้อยโอกาสได้เข้าถึงการช่วยเหลือด้านต่างๆ จากองค์กรภาครัฐและเอกชน ปัจจุบันมีบาทหลวงเปาโลเปรมคุณโดนเป็นจิตตาธิการ เทเรซาวรภรณ์เจริญรัตน์เป็นประธาน และมีคณะกรรมการดังนี้ ทั้งนี้คณะกรรมการสตรีได้ประชุมหารือถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสตรี เด็กและเยาวชน ในเรื่องการค้ามนุษย์ การใช้แรงงานเด็ก การกระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรี หรือผู้อ่อนแอกว่า ทั้งจากคนในครอบครัวตนเอง และบุคคลภายนอก ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชญากร การตั้งครรภ์แต่เยาว์วัย ด้านสื่อโซเชียล และด้านยาเสพติดที่กระจายอยู่ในกลุ่มเด็กและเยาวชน ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการสตรีจึงมีความเห็นเป็นมติที่ประชุม ในการที่จะแสวงหาความร่วมมือกับภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ นักบวชชายหญิง แกนนำครูในโรงเรียนคาทอลิก แกนนำสตรีจากคณะพลมาลี กลุ่มสตรีวินเซนต์เดอปอล กลุ่มสตรีผู้สูงวัย เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาต่างๆเหล่านั้น ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คณะกรรมการคาทอลิกเพื่อการพัฒนาสังคม แผนกสตรีสังฆมณฑลอุดรธานี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดกิจกรรมลงพื้นที่แบ่งปันงานสตรีตามองค์กร และโรงเรียนเครือข่าย จะนำซึ่งความรู้ ความเข้าใจ ปัญหาความรุนแรงต่อเด็กและสตรี การทอดทิ้งผู้สูงอายุ และปัญหาสังคมทุกประเภท และทุกระดับลดลง ครอบครัวมีความเข้มแข็ง ยั่งยืน สืบไป
ให้เราร่วมเดินก้าวไปด้วยกัน ให้เราร่วมเดินก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน ร่วมภาวนาให้เราเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความกลมเกลียวสร้างความสัมพันธ์ ร่วมในชีวิตเพื่อให้กันและกัน ร่วมงานสร้างสรรค์พัฒนาก้าวไป หนึ่งเดียวรวมกันรวมพลังสร้างสรรค์ ร่วมพันธกิจประกาศวรสารหนึ่งเดียวรวมกันรวมพลังสร้างสรรค์ องค์พระจิตเจ้าก้าวไปด้วยกัน ให้เรารวมเดินก้าวไปด้วยกัน ให้เรารวมเดินก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน